รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราขออยู่กลุ่มนายทุกคนได้ไหม
กลุ่มเรามีคนเรียนเก่ง
ใช่ เราไม่ชอบคนแบบนาย นายเป็นคนขี้เกียจ
ใช่ บูมเป็นคนขี้เกียจสุดๆ ออกไปเลย เราไม่ต้อนรับบูมหรอก
ออกไป
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
ทำไรมึงอ่ะไอ้สัตว์
เปล่าไอ้เด็กโง่มึงไอ้เหี้ยไม่เรียนหนังสือเก่งหรอก
เออไอ้โง่
เรียนหนังสือเก่ง
เรียนหนังสือไม่เก่งหรอก
ไอ้เหี้ย
อย่าลบ
ไอ้โง่
ส่งมาเกิดควายมึงควายเฮ้ยด่าเสร็จแล้วออกดีกว่าเฮ้ยไปไปสัตว์ไอ้เหี้ยบุ้ม
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ควายไอ้นรก
มึงคอยดูนะ กูจะตั้งใจเรียนให้พวกมึงดู
ได้ y เท่ากับลบ3ลบ2พัชรพลลบ3ลบ2ได้เท่ากับเท่าไหร่
-5ครับ
-5ถูกต้องเก่งมากปรบมือให้พัชรพลหน่อย
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go.
เฮ้ยคะแนนอังกฤษออกแล้ว
นี่เอ็กเอ็กลูก
เฮ้ยหอยบูไม่สูงสุดอ่ะสูงสุดอ่ะของพี่บูได้เท่าไหร่ไม่ถึงพี่ขอเหร่มากได้เยอะมากโอ้โหไม่ดีเก่งอ่ะเก่งอ่ะดีใจด้วยนะบูม
เองทุกคนไม่สอบของมึงไม่ถูเนี่ยของมึงไม่ถูน่ะ
เดี๋ยวอย่าได้นะ
นี่บูมอยู่ไหนวะ
นี่
อ๋อ มันเดินเลยนะเนี่ยมึงไม่เรียกกูโอ้โหเอ้ย ทำไรมึงอะ
นั่งดู ต้นไม้เรื่อยเพื่อน
กินข้าวยัง
ยัง
ทำไมไม่กินอ่ะ
ยังไม่หิวเลยวะ
ทำไมไม่หิววะ
แหมนึกว่าตังค์ไม่มีโอ้โหนั่ง
จะได้ให้หน่อยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เรื่องวันนั้นเราขอโทษด้วย
ขอโทษไปที่กูด่าวันนั้น
เออ ขอโทษเหมือนกันที่เราได้
โอ้
ในวันนั้น
เป็นเรื่องกันดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยดีกันดีกว่าเฮ้ยดีกันด้วย ดีกันดีกันดีกัน แค่นี้แหละมีเรื่องไหม
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการ มากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน